เนี่ยความสำคัญของคำว่า indicator แล้วนี่คือความสำคัญของคำว่าพี่เลี้ยง เมื่อใดก็ตามที่เรามีพี่เลี้ยงนะทุกอย่างมันจะดูง่ายนะนักเรียนเนาะเวล
ค่ะ
แล้วนักเรียนลองคิดภาพตอนที่ปิดเทอมเนี่ย <laughs> อีหยังวะ
โอ้มาแบบอะไรวะ
เออคือ
ตัวไหนมาบ้างวะเนี่ย
เออรู้นะแต่งงใช่ไหมคะรู้แต่งง
อืม ดูไม่ทัน
เออแต่พอมาอยู่กับครูนี่เอ้ยทันทุกตัวเลยเนาะดูเหมือนง่ายอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ดูเหมือนกัน
เออดูดูตัวไหนก็เข้าใจไปหมดนักเรียนว่าไหม ดูตัวไหนก็เข้าใจไปหมดเออ
แต่พอเอง เออทำไมมันลงบางทีเจ๊ก็มานั่งดูทำไมมันลงวะเนี่ยเอ๊ะทำไมมันขึ้นไปก็มานั่งดูมานั่งไล่ทีละ
เนี่ยแล้วแบบว่าเวลาที่เรารู้ทันหุ้นเนี่ยเป็นยังไงคะชีวิตเป็นไงรู้สึกดีเนาะนักเรียนว่าไหม รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเก่งจังเลยอ่ะใช่ไหมแล้วเวลาที่เราเห็นแบบเนี้ยนักเรียนนักเรียนจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองจริงๆนักเรียนถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแบบเนี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ ประสบความสำเร็จในการอย่างน้อยๆเราก็ดูหุ้นออกแล้วเรารู้แล้วว่าอนาคตของมันอ่ะมึงลงแน่นอนเข้าใจไหมนักเรียน
ค่ะ
มึงลงแน่นอนแบบนี้ขึ้นแน่นอนแบบนี้ลงแน่นอนเนี่ยเราเห็นไม่ต้องให้ใครมาฟันธงเคยมีคนบอกครูว่าเวลาเล่นหุ้นอ่ะอย่าไปฟันธงว่าแบบนี้มันเป็นแบบนี้แน่นอนที่ไม่กล้าฟันธงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอคนที่พูดอ่ะไม่กล้าฟันธงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรู้ไม่จริง
ใช่ ไม่รู้จริง
เออเพราะรู้ไม่จริง